สวัสดีจ้า ป้ารองจะทำข้าวผัดเด้อจ้า เม้ามอยกับป้ารอง เฮ็ดง่ายๆเนาะข้าวผัดแบบว่าบ้านนอกบ้านนอกถุงๆเฮานี่นะ ไม่หยังหลายดอกหนูแบบว่าเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดแบบ สองสามถ้วยนี่นะเออ เฮ็ดแต่พอกินนี่เนาะอืม เอาน้ำมันใส่เด้อจ้า เอาน้ำมันใส่เอากระเทียมใส่ เอา เบิ่งไปน้ำเด้อ
อยากเห็น
เฮ็ดแบบฟ้าวๆ
ป๊าป๊ากินกบ
อะไรลูก
ป๊าป๊ากินกบ
เดี๋ยวกระเทียมก่อนเด้อจ้า อ่ะ ระวังลูกระวังระวังระวัง ระวังนะคะ
มือ
ตรงนี้มีเตา
ได้จันหลานน้อยมาแล้ว
โอ้หลานน้อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่ากำลังทำเตาอยู่หนูระวังระวังโดน
น่านะ
จ้ะจ้ะ ย่าเข้าใจย่าเข้าใจ ย่าเข้าใจว่าหลานน้อยอยากมาเล่นด้วยแต่ขออนุญาตทำกับข้าวแป๊บนึง
ค่ะใครอยู่ไรที่
เออ
คือใหญ่
เหรอร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอ How you like this? อ่ะระวังนะ ระวังโดนกันเดี๋ยวโดนกัน โดนกันแล้วเราก็ เดี๋ยวเหลืองหรือยัง เทียมเหลืองเออเอาให้มันเหลืองด้วยจ้าให้มันหอมอ่ะ แล้วเอาจะเอาหัวหอมลงไปขั่ว <laughs> เราบอกแล้วว่ากับข้าวหนูนั้นจะบ่คือผู้อื่นนะ เดี๋ยวหัวหอมแดงเด้อ แต่ไข่ว่ายางเบิ้งน้ำเฮือนนะไม่ยางกะมาเฮ็ดเนาะอืมแต่ว่าสูตรนี่ก็เฮ็ดกินแล้วล่ะเคยเฮ็ดกินล่ะ นี่เด้อจ้า เดี๋ยวหัวหอมตะข้าวให้มันหอม อย่างที่หนูบอกบ้านหนูก็มักให้หัวหอมมันหอมหอม <laughs> แต่สูตรนี่มันก็สิบ่คือชาวบ้านเขาเนาะ อ่า หนู พอมันได้มันหอมแล้วหนูก็สิเอาไข่ใส่ เนี่ย ไข่เอ่อข้าวผัดแบบเนี้ยนี่ผู้ใดเคยเห็นบ่ อ่ะ ข้าวผัดแบบว่า สูตรของดิฉันอีกแล้วนะเนาะอืม ใส่ไข่แล้วเขาก็อัน เฮ็ดไข่ เฮ็ดไข่ให้มัน ออกเป็นแผ่นขาวๆไข่ขาวไข่แดง เนี่ยจ้ะ เนี่ย จะไปจะไปเฮ็ดให้มัน จักสิอธิบายจังใดเนาะหนูก็อธิบาย แบบว่าเฮ็ดให้เบิ่งเอาเลยจังซั่นนะเนี่ย เฮ็ดให้เบิ่งเอาเลยไข่มันก็จะเป็นจังซี่ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บหนูเอาออกเลยค่ะ หนูเอาไข่ออกเนี่ยเห็นบ่ เออ สูตรหนูมันก็แปลกๆเนาะอืม แล้วทีนี้หนูก็สิขั่วเขา เอาข้าวมาขั่วเด้อค่ะ ขั่วใส่กระทะซื่อๆเนี่ย มีน้ำมันติดกระทะจักหน่อยเออเนาะ เห็นบ่ มันเป็นสูตรบ่คือชาวบ้านเขาอะนะ เคี่ยข้าวให้งาม เคี่ยข้าวไว้ให้งาม อันนี้อีหยังนี่อ๋อ อันนี้ต้มเพิ่น ต้มไว้ เคี่ยข้าวให้มันงาม ใส่หัวหอมที่เขาเจียวบางนึงน่ะลงไปจักหน่อย ให้มันไปหอมน้ำข้าวไข่นี่สิใส่น้ำหลังด้วยจ้ะ เนี่ยค่ะ เอา บี้เอา บี้หัวหอมเอาไปใส่ข้าว <laughs> สูตรมัน ก็สิบอกจังไดเนาะเออ พ่อแม่พาเฮ็ดกินน่ะนะพอเฮาตัวผัดข้าวแบบนี้ให้กิน ผัดข้าวแบบ คั่วข้าวให้มัน คั่วข้าวให้มัน ให้มันโอ้ยบอกบ่เป็นเนาะ คือเราทำข้าวให้มันแห้งนิดนึงอะค่ะเนาะเออ ข้าวมีน้ำหม้อเนี่ยเอามาคั่ว ข้าวเฮาเนี่ยมันสิมีเอ่อเขาเรียกว่าความชื้นเนาะเออ ข้าวมันสิมีความชื้นความชื้นอยู่ในข้าวเนี่ย เฮาก็คั่วให้มัน เอาความชื้นออกจากข้าวก่อนความชื้นออกจากข้าวจักหน่อย แล้วก็ โรยเกลือนิดนึงเนี่ย บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวสิใส่ซีอิ๊วดำ ใส่หน่อยเดียวก็พอเนี่ย การใส่เกลือเนี่ยสิเฮ็ดให้ข้าวบ่ติดกระทะ มันมีส่วนเด้อมันมีส่วนการเฮ็ดให้ข้าวบ่ติดกระทะ ไฟก็ปรับเอา เอาแห้งแน่เอาเบาแน่คันเห็นว่าไฟมันแห้งเราก็รีลงเนาะเออ รีมันลงนะคะ อย่าใส่เกลือ เอาข้าวให้มันแห้งๆเนาะเออผัดข้าวมันแห้งๆ เอาไป ส่งเอาส่งข้าวขึ้นเรื่อยๆ ก็สิหอมเนาะอืม อัน อันนี้เราจะเอาข้าวออก เราจะเอาข้าวออกจากกระทะ มันแปลกๆเนาะกับอันผัด ข้าวผัดเฮาเนี่ย เอา ข้าวผัดเฮามันสิแปลกกว่าหมูเด้อ <laughs> ก็คือหมูคือสาดเขาดอก เอาออกก่อน เฮาเอาอัน ข้าวมาคนมาคนกับ มาคนกับหัวหอมที่กระทะมันกำลังหอมกระเทียมกันหยังเนาะ กระเทียม เออ ข้าวมันกำลังหอมกระเทียมเอา แล้วทีนี้หนูก็สิเอา ส่วนที่มีเนี่ยกระเทียมเจียวกระเทียมหยังเนี่ย ลงไปจักหน่อย เพราะว่าคันเขาใส่น้ำมันหลายมันสิเอียนน่ะนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่ซ้ำเนี่ย ปัจจุบันนี้เขาก็สิขั่วไก่ให้มันให้ไก่มันสุก ขั่วก็กระเทียมนะ ขั่วไก่เข้าเดียวเถอะ ตั้งไว้ก่อน ขั่วไก่ให้มันสุก เดี๋ยวได้จ้ะ ให้ไก่สุกเออ เดี๋ยวถ้าไปใส่อย่างมันให้มันสุกก่อน หมูก็ได้ไก่ก็ได้ได้จ้ะเฮ็ดจังซี่ เนาะอืม นี่จ้ะเอา แตะแตะกระทะไว้ <laughs> หนูจะได้บอกว่ากับอันกับข้าวหนูน่ะหนูเฮ็ดบ่คือชาวบ้านเขา เห็นบ่ กระเทียมที่เราใส่เข้าไปบางนึงอ่ะกระเทียมหัวหอมไข่มันสิมาอยู่น้ำหมูเนี่ยเห็นนะ <laughs> มันสิมาอยู่น้ำหมูเฮา เออหมูมันก็สิเป็นตาหักอันไก่มันก็สิมันสิก็สิงามมันนะเนาะเออ ไก่ก็สิมีห้อยแบบว่ามีมีหมูมีมีไข่ ปนอยู่น้ำนี่นะอืม ให้ไก่มันสุกก่อนจะข้าว เพราะว่าหนูหั่นตอนตอนใหญ่นะ หั่นตอนใหญ่อ่า เนี่ย คันถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ข้าวมันสิแฉะเนาะอืม พยายามผัดผัดให้มันสุก ผัดให้มันสุก ขั่วขั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะ สุกหรือยัง แป๊บนึงเนาะให้ไก่ตอนเป็นค่ำๆมันก็สิข้าวนึง อืม นี่ค่ะ อ่ะไก่สุกแล้วก็ เอาซีอิ๊วขาวใส่ไก่จักหน่อยให้มันหอม เนี่ย แค่นี้ ค่อยปรับไฟเอาเด้อจ้ะค่อยปรับไฟเอา นั่นมันสิหอมเลยไก่ก็สิหอม หอม หอมเครื่องอ่ะเด้อค่ะ แล้วทีนี้ก็เอา เข่าลงโปะไข่ เนี่ย ง่ายๆ เอาอันนี้ลง เอ่อพริกไทยลง ซีอิ๊วดำลงเนาะอืมมันก็จะเป็นข้าวโอ้ย มันดำปะโทษจะปะโทษมันก็เป็นหยังดอกเออ เอ่อ แล้วก็เอา เอ่ออะไรนะ คนอเนี่ยจ้ะใส่นิดนึงอืม น้ำตาลเด้อจ้ะแล้วแต่มักเด้ออืม แล้วก็ ชูรสน้อยนึงเนาะอืม อืม นี่เด้อจ้ะ แล้วก็ น้ำปลา เขียนไว้อีหยัง ซีอิ๊ว ดำน้ำปลาจักหน่อยเนาะ ซีอิ๊วขาวใส่ละสิน้อยนึง อืม พอแล้วโอ้เนื้อซะเนาะ เดี๋ยวค่ะ ส้มเข่าเลย ส้มเลย ข้าวผัดโบราณมันเดี๋ยวดำๆเนาะอืม หอมซีอิ๊วดำเพราะว่าเขาบ่ใส่อย่างอื่นหลาย เอ่ออหย่างเนาะอัน ซอส ซอสปรุงรสพวกภูเขาทองพวกหยังบ่ต้องใส่เด้อค่ะเพราะว่าเขาเน้นเขาเน้นเอา ข้าวเนาะข้าวผัดซีอิ๊วเนาะ ข้าวผัดซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวรสชาติมันจะพอดีเลยค่ะ เคยเห็นว่าคนโบราณเขาผัดข้าวใส่ซีอิ๊วดำให้ลูกกินน่ะนะ เนี่ย ข้าวก็สิแห้งบ่แฉะเนาะ ผักเผือกบ่ใส่เด้อจ้ะจะมีหัวหอมแค่นั้นแหละเดี๋ยวชิมก่อน อืม พอดีเลย เดี๋ยวขย้มเข่าจักหน่อยให้มันงัดให้มันหอมกระทะ ส่งมันนะส่งเข่า ทีนี้เขาก็เอาไข่ที่เหลือเนี่ยลงลงไป กูจังนึงเพราะว่า ไข่ที่เขาเฮ็ดไว้ขาวๆเนี่ยมันคล้ายๆเนื้อปู <laughs> เขาบอกไปตามผู้เฒ่าเขาบอกเนาะเออมันก็จะเห็นสีแบบงามๆจักหน่อย เนี่ย ซ้ำเนี่ยจ้ะ ข้าวผัดซีอิ๊วดำโบราณเด้อจ้า สูตรป้ารองอีกแล้วป้าเฮ็ดอีกแล้ว ส่งส่งเข่าให้มันหอมเด้อไฟก็สิไฟแห้งๆจักหน่อยเนาะ อืม แซ่บจอย เห็นบ่ หัวหอมเข่าบ่แฉะเด้อจ้ะเข่าบ่แฉะเลยเพราะว่าอย่าไปจิกมัน เอาอันต้องเอาต้องต้องต้องเอาจังเสียเขย่าเขย่าเห็นบ่ไก่กับนี่ นี่หยังกับนี่นี่เนี่ยแล้วจ้อย หน้าตางามบ่จ้า ข้าวผัด ซีอิ๊วดำ มีไก่ มีไก่มีไข่ ปรุงเครื่องง่ายบ่ เนี่ย ตักเสิร์ฟ <laughs> ตอนตัก ตอนตักออกจากกระทะน่ะ ลืมเปิด วิดีโอ แล้วล่ะจ้ะเห็นนะ ไก่เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเต็มถ้วยเลย อ่ะเดี๋ยวไปกินกันเนาะโอ้ ปิดก่อน เปรี้ยว
จังเล่นยาวกระเป๋าเย้จุ
ข้าวผัดซีอิ๊วดำจ้า